สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องขงจื๊อวันนี้ขงจื๊อจะพาฝรั่งมาดูดเนื้อแบบของจริงไม่ใช่เนื้อที่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแต่มันคือเนื้อจริงๆเราจะเอาเนื้อไปย่างจนไหม้ควันลอยขึ้นมาแล้วก็ดูดขึ้นมาดูดให้มันลงปอดให้ปอดแตกตายกันไปข้างหนึ่งในวันนี้พบกับการดูดเนื้อแบบของจริงครั้งแรกของวงการ YouTube กับช่องขงจื๊อ ไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะวันนี้อยู่กับเซียนหลัง
สวัสดีครับ ฝรั่ง
<laughs> อยู่ชื่ออะไร
อลิสครับ
อเล็กซ์อเล็กกำลังนั่งอยู่แปลภาษาอังกฤษว่าอเล็กซิส
เอฟซีซิง
ใช่อเล็กซิสรู้จักอเล็กซิสป่ะอเล็กซิสซานเชสไง
เออ อะไร อ๋อไม่รู้จัก
<laughs> เอ้าโอเคครับผมวันนี้ก็มีอเล็กมาอยู่ด้วยอเล็กมาออฟฟิศพอดีก็เลยให้อเล็กมานั่งถ่ายด้วยใช่ไหมพูดไทยได้ไหม
ครับ ได้นิดนึงครับ
นิดนึงอย่างภาษาอังกฤษ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยโอเคอันนี้คือแบบว่าเป็นมุกเป็นมุกแบบว่าเตรียมมาเลยใช่ไหมอเล็กรู้ป่ะวันนี้จะพามาทำอะไรเนี่ย
เอ่อจะทำหัว
วันนี้ไอจะพา you มาดูดเนื้อ
ดูดหัว
ดูดเนื้อ you รู้ว่าดูดเนื้อคืออะไร
ดูด อันนี้แบบ
<laughs> ดูดเนื้อคือแบบว่า smoke weed
เออโอเคโอเค่โอเค
อา in ไทยเรามีคำเรียกแบบหลากหลายมากแบบว่า diversity นี่คือคำเดียวคือ smoke weed ใช่ไหมในไทยเนี่ยแบบแบ่งออกมาได้เยอะมากดูดเป็ดดูดเนื้อดูดปุ้นดูดที่อะไรไม่รู้แต่ทุกอย่างคือ smoking weed
โควิด
ใช่วันนี้ไอก็เลยจะมาแบบว่าเล่นทับศัพท์ you ไม่เข้าใจหรอกก็เราจะมาดูดเนื้อแบบของจริง
เออ
ไอจะก่อไฟขึ้นมาแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยตั้งลงไปแล้วมันจะมีควันใช่ไหม smoke ก็จะขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาหลอดเนี่ยดูด
โอ้ดุน
smoke
เข้าใจละเข้าใจละเออ
อ่า โอเคป่ะ
คิดว่าจะทำอะไรแบบผิดกฎหมายแต่เออ
อ๋อไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเราดูดเนื้อของจริงโอเควันนี้เราจะมาดูดเนื้อแบบของจริงแบบไทยๆพาฝรั่งดูดเนื้อเราจะเอาเนื้อเนี่ยเอาไปย่างแล้วก็ให้ควันขึ้นมาแล้วก็เอาหลอดกดดูด
เนื้อ ดู
ใช่ดูซิว่ายูจะเมาไหมโอเคป่ะทำได้
ทำได้เหรอ โอเคโอเค
<laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนที่ไปดูด้วยไป โอเคอเล็กขั้นตอนแรก first of all นี่ไอเก่งภาษาอังกฤษป่ะเราต้องมาจุดไฟก่อนอเล็ก you อยู่ไทยมาแบบว่าเก้าปีแล้วเนี่ย you รู้จักกับว่าคำหยาบไทยไหม
เหยียดแค่แบบ
เย็ดเข้เหรอ
เฮียเฮียด้วยใช่ไหม
เฮีย
เฮีย
สัตว์นะ
เอาใส่นี่ใช่ไหม
มันก็จุดง่ายไง
อ๋อ
แอลกอฮอล์กับไฟมันไปด้วยกันไง
ลองดู
ระวังมันติดมืออยู่นะอเล็ก
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
มันแบบอันตุมากเลย ถ้าไม่ติดไฟแสดง ว่าแอลกอฮอล์ปลอม
Fucking works as well. What the fuck?
Yeah and then we wait.
Yeah, they fucking never knew.
Uh, what the fuck is that hand? I what the fuck it's holy very good man. Okay man yo hey ซาเปา Whoa yeah yeah เย็ดเคเย็ดแม่ฝรั่งพูดเย็ดเค
Very good, bro. Whoa. เย็ดแค่
มารออเล็กเดี๋ยวรอให้ไฟติดอเล็กอยู่กับไอใครคนไทยเนี่ย
เอา อยู่เป็นคนไทยใช่ไหม
อ๋ออยู่เป็น
อ๋อแต่ไม่ไม่เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ลูกครึ่งฝรั่ง
ไม่ไม่แม่มาจากเอ่ออุบล
แม่อุบล
ครับ
พ่อ
พิจิตร
อ่าออกลูกมาเป็น
เป็นฝรั่งพิจิตรอุบลครับ
อ่า อ่าพิจิตรอุบ บลฝรั่งพิจิตรอุบลไอ้เหี้ยบ้าบออเล็กโกหกคนดูได้ยังไงอเล็กเป็นคนอังกฤษอังกฤษนี่อยู่ที่เมืองอะไร
อังกฤษแมนเชสเตอร์ครับ
อ่าอย่างสีเหลือง
สีเหลือง yellow
อ่ามะม่วง
mango
เฮ้ยได้ดิ อย่าง
yellow mango
มีด
มีด knife
อีโต
อีโต้อีโต้
อีโตอีโต
โต
อีโต
อีโต้อยู่รู้จักอีโต้ไหม
อีโต้ โต
อันใหญ่ๆอ่ะ knife big อะ big
อ๋อมีดใหญ่ๆเหรอเออแล้วเกี่ยวกับอะไร
มีดอ่ะอ้าวพา เนี่ยเล่นมุกไม่ปรึกษากันก่อน
เล่นมุกใช่ไหมเออ
มันเป็นมุกอเล็กมุก
กวนตีนใช่ไหม
เออ
<laughs> ฝรั่งพูดกันตีนไอ้มุกขอขอพัดลมหน่อยเอออเล็กพัดลมมา you
นี่เอา
ที่
ทำไม you ถึงไม่กลับอังกฤษ you ชอบประเทศไทยเหรอ
ชอบอากาศที่นี้ชอบแบบมีอิสระมากกว่าด้วย
อากาศ อิสระ
ก็อันนี้แบบมีอิสระถ้าแบบเจอตำรวจที่อังกฤษแบบโดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีแบบไม่มีทางหนีไม่มีแบบอันนี้แบบแบบ
อ๋อ อ่า เจอตำรวจไทยเป็นไง
I don't speak Thai I don't know what to do เออ
อ๋อ
oh yeah ปะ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 
<laughs> เวลาไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างงี้ เมาเมาดึกกลับดึกดึกโดนด่านอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่เคยทำแบบนี้ไม่รู้
โอ้โห ทำเป็น innocent อเล็ก
เออ
อเล็กมาประเทศไทยเนี่ยเคยแบบว่าโดนคนไทยแบบว่าชอบให้พูดแบบว่าอยากกินลำไยอะไรอะไรย้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบระนองระยองยะลา
อะไรอย่างนั้น
เออเออ
โดนโดนแกล้งบ่อยไหมโดนให้พูด
ก็สบอนสบอนทำก่อน
ตะบอลตะบอล
เออ
บอล
ชอบทำ
เชียงใหม่เมียงชัย
มันใหญ่ไป
เชียงใหม่ใช่เมียง
อุตรดิตถ์อิตรดุษ
อ่า
แพร่แพร่พ่อง
<laughs> จบมุกเป็นอเล็กอะ
แหม
ลองลองดูดิลองลองดูดิ
เอาอย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
อิตรดุษ
อุตรดิตถ์
อ่าแพ้
แพร่พ่อง
แพ้พ่อ โอเคอเล็กถือว่าใช้ได้ยังมีแบบว่าภาษาอังกฤษไหมให้ให้ไอลองพูด
มีบ้างเอ่อเดี๋ยวคิดก่อนเอ่อ she sells seashells by the seashore.
She sells seashell by the
Seashore.
seashore.
Very good.
มันมีคำหนึ่ง
Yeah.
I know อะไรนะ picture paper
Peter Piper picked a peck of pickled pepper was a peck of pickled pepper. Peter Piper picked.
อันเนี้ยยาก
เอ่อ
ให้แต่พอดพลาดพลาดพอ
Peter Piper picked a peck of pickled pepper was a peck of pickled pepper. Peter Piper picked.
พลาดพิกพลาดพอด ใช่ไหม
เออ
ต้องต้องฝึกไว้อะไร
โอเคตอนนี้ก็ไฟติดแล้วแล้วก็มีตะแกรงแล้วเดี๋ยวเรามาย่างกันนะเล็กเฮ้เดี๋ยวพอดแพทแพทแพทผม
ครับ <laughs>
มาย่างเนื้อเออเราจะย่างไปแบบนานๆจนกว่าที่ควันจะขึ้นจากเนื้อโอเคไหมอเล็กถ้าแบบว่าคนดูอยากติดตามอเล็กให้ไปติดตามอเล็กที่ไหน
มีมีอินสตาแกรม
อ่าเดี๋ยวขึ้นไหมตรงนี้
มีอินสตาแกรม
อ่า
แล้วก็
มิสแกรน
เนี่ยมันเริ่มมีควันแล้วอยู่เห็นปะ
Oh yeah, here we go.
เราเราก่อนอเล็กนิดนึงนิดนึงอุ้ยอเล็กมันใกล้จะแบบว่า
ดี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 
มีควันออกมาแล้วเดี๋ยวเตรียมอาวุธเลย
Stop. Yeah, yeah.
เอาละครับท่านผู้ชมฮะเราจะมาเริ่มการดูดม้าดูดม้าดูดดูดม้า ดูดเนื้อแบบของจริงกันแล้วนะครับโอเคอเล็ก you have to ดูดดูดลงไปในปอดนะดูดแบบว่าอย่างงี้อเล็กดูด
อะไรคะดู
ดูดลงไปในนี้เลยคนดูครับเราจะมาเริ่มการดูดเนื้อแบบของจริงว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังโอเคมาอเล็ก
เออ
three two one
อุ้ย
หลอดไป
I got it. I fucking burnt that, didn't we?
Yeah.
Don't be.
หรือว่าเราต้องเอามันออกมาจากมาไว้ในถาด
เออต้องเอาออกมาก่อนอเล็ก
Okay.
เอาหลอดเหล็กไหมหลอดเหล็กของ
หมดแล้ว
อันนี้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขงจื๊อ
เออเออหลอดหลอดเว้ยเว้ยอเล็กไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาโดนละเล็ก
โอ้ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเกิดอาการหนักครับเพราะว่าหลอดไหม้เราต้องเปลี่ยนโอเคอเล็กเดี๋ยวไอจะเอาขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่มดูดเลยนะ
โอเค
โอเคไหมท่านผู้ชมครับนี่คือการดูดเนื้อแบบของจริงสไตล์ช่องขงจื๊อกับฝรั่งอเล็กที่ชื่อว่าอเล็กซ์มิลนะฮะ
ครับ
มาการดูดเนื้อของจริงครั้งแรกของโลกมาสาม
Go.
สอง หนึ่งปึ๊บ
Fuck. เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกด้านเอาอีกด้านหนึ่ง
อีกอีกอีก
อีกด้านหนึ่ง
เอามาดูนี่เลย
เออ three two.
ได้ three two one
Fucking hell.
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อันนี้มันร้อน
พอแล้ว
อีกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยทีด้วยเหรอ
เออ
หวอดกูจะแตกอยู่แล้วเนี่ยมา
อะไร
เฮ้ยอะไรเอาออกควันออกปากได้พี่จื้ออย่าไปยอม
วัวไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เห็นกล้องไม่ได้ภาพ
โอเค เออ Oh thanks thanks my friend how was that
Fucking good.
you กล้าพูดว่า good
ประสบการณ์ประสบการณ์
อ่า
โอ้โห
we get some new experience
Yep.
คือได้ประสบการณ์ใหม่
ใช่
อเล็กรู้สึกยังไงบ้าง
คือแบบไม่รู้ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
อืม
เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมว่ามันคือการดูดควันเล่น
เนี่ยแบบหัวใจสั้นตอนนี้
เออ
โอ้ยโอ้ย
มันเป็นแบบว่าดูดควันเสีย
เออ
เฮ้ยอเล็กหัวใจเต้นเร็ว เออ โอเคครับท่านผู้ชม มันจะเป็น feel เหมือนกับว่าเราดูดควันเสียเข้าไปอ่ะ มันไม่ดีจะไปหาทำที่บ้านนะอเล็กเตือนเด็กๆ warning warning
Warning warning ห้ามทำที่บ้านเราเป็น professional
อ่า
ไอ
อืม
นี่
เรามีแบบว่าการ์ดอะไรดูแลอยู่
ทีม
ครับ
watch out
ว่าเจ้า
มีรถพยาบาลจอดอยู่ข้างหน้า
เออ
อ่า โอเค ประมาณนี้นะอเล็กอย่าไปทำกันดีกว่านะ
ได้
ไม่ให้ไม่ให้คนอื่นทำดีกว่า
ไม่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 เราทำเพื่อคนอื่นไม่ต้องทำ
อ่าให้แบบ
เอ อ
watch อย่างเดียว
ครับ
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณอเล็กด้วยที่มาเล่นด้วยกันในวันนี้นะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอเล็กขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะไปไปบ้านอุด
อ๋อไปบ้านพี่อูต่อทำอะไรดูดเนื้อของจริง
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจื้อ
อ่า
เออเพราะว่าต้องกดถ้าไม่กดจะไม่รู้มีคลิปใหม่มาใช่ไหม
แล้วก็ ใช
เอ่อถ้าไม่ซับ
มีเสื้อ มีเสื้อด้วย เสื้อสวยๆที่ขงจื๊อสโตร์
เอ่อเสือเสื้อใช่ไหม
เสื้อที่ขงจื๊อสโตร์
เออ
เพจ มีเพจขงจื๊อสโตร์
แล้วก็เราจะมีต่างมากกว่าที่จะทำใหญ่กว่าใหญ่
นี่มีเสื้อ อ่า เราจะทำแบบว่าดูดเนื้อที่ชิ้นยักษ์ก็ได้ ถ้าเรามีตังค์มากขึ้น
ใช่
<laughs> ทางมันเลยอเล็กอะอเล็กสายดูดอยู่แล้ว
อืม
โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับ ในการดูคลิปขงจื๊อนะครับสำหรับวันนี้ขงจื๊อแล้วก็อเล็กซ์ขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
อุ้ยขอทำหัวใจอะไรเขาทำหัวใจ
เอ้ยอเล็กทำไง เนี่ย
นะ
อ่า
เอ้ย
โอ้ยจือต้องเรียนรู้นะจือ
เฮ้ย เออ อ่า อ่า โอเค thanks man
โอเค thanks man boom let's go
โบโบ
จะไปจะไปอ้วก
จะไปอ้วก เฮ้ยกางเกงอะกางเกงซื้อที่ไหน
กางเกงที่ไอ้แจ็คแลนด์สโตร์
เข้าใจกันเลย
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิด